สวพมีเรื่องเล่าวันนี้ เราจะพาทุกคนไปติดตามการจัดการดูแลสวนป่าเทพทาโร ที่จังหวัดกระบี่กันต่อเลยค่ะ หลังจากที่เราได้พาทุกคนไปพูดคุยกับคุณลุงสมบูรณ์ นักธุรกิจผู้มีใจรักในการปลูกป่าไปแล้ว ในวันนี้เรามีนัดกับคุณลุงวอน ผู้ดูแลสวนป่าเทพทาโร คุณลุงวอนจะมีวิธีการจัดการดูแลสวนป่าอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะลุงวอน
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับลุงวอนนะคะผู้จัดการที่ปลูกแล้วก็ดูแลสวนแห่งนี้นะคะก็คือสวนเทพทาโรนั่นเองลุงวอนคะอยากสอบถามลุงวอนค่ะว่าลุงวอนมีวิธีในการปลูกและก็การดูแลไม้เทพทาโรยังไงบ้างคะ
วิธีการปลูกเทพทาโรครับ หมายถึงเราต้องปลูกแบบผสมผสานเราจะปลูกเชิงเดี่ยวไม่ได้เพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันต้อง มันต้องเอื้อต่อกันมันอยู่ชนิดเดียวนี่จะไม่ได้ผล เราจะต้องปลูกกล้วยปลูก ทุกอย่างที่ว่าเรากินได้เช่นข้าวเช่นแตงอะไรทุกอย่างนะครับ เพื่อ อยู่ใน ระหว่างรอผลผลิตเนี่ยเราต้องกินของพวกนี้ก่อนแล้ว ไม้พวกนี้หลังหลังจากที่เศษวัสดุทุกอย่างเราก็มา คุมต้นไม้ไว้เพื่อเป็นเป็นปุ๋ยครับ
แล้วครั้งแรกเลยอะค่ะที่เริ่มมีการปลูกเนี่ยลุงวอนเอ่อเริ่มจากการปลูกควบคู่แบบผสมผสานแบบนี้เลยตั้งแต่แรกไหมคะ
ครับตั้งแต่แรกเลยครับ การปลูกเทพทาโรนี่ครับคือวิธีการปลูกใช้ขุด ห้าสิบเซนกับกว้างห้าสิบเซนลึกห้าสิบเซน ใช้ วิธีการปลูกต้องใช้วัสดุใน ในพื้นที่ ในการลงหลุมเนี่ยเช่นหญ้ามั่งไอ้พวก ต้นกล้วยหรือว่า กะลามะพร้าวไอ้พดพดมะพร้าวครับมาลองแล้วก็ฉีดด้วยน้ำหมักชีวภาพส่วนมากแปลงนี้เรา เราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมด ผลิตเองหมดทุกทุกอย่างนี่ต้นต้นไม้ต้นนี้ก็ใช้เวลาประมาณสองปีปลูกร่มกล้วยเพื่อการอยู่รอดของต้นไม้ด้วยในช่วงหน้าแล้งครับ
ทางสวพจึงขออนุญาตคุณลุงวอนเข้าไปวัดการเติบโตของต้นเทพทาโร โอ้โห ทุกคนดูสิคะ ต้นเทพทาโรที่คุณลุงวอนปลูก อายุ สอง ปี มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเพียงอกอยู่ที่ แปด เซนติเมตร สูง สามจุดห้า เมตร อายุที่ สาม ปี หก เดือน มีความโตตั้ง สิบสองจุดห้า เซนติเมตร และมีความสูง สิบจุดห้า เมตร เรามาดูแปลงสุดท้ายที่อายุ ห้า ปีกันค่ะ ต้นเทพทาโรมีความโต สิบเก้า เซนติเมตร และมีความสูงตั้ง สิบเก้า เมตรค่ะ จากความตั้งใจและความรักในการปลูกสร้างสวนป่าของลุงวร ทำให้ลุงวรได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่น สาขาอาชีพการปลูกสร้างสวนป่าระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกรมป่าไม้ ซึ่งเป็นรางวัลประกาศเกียรติคุณที่ทางคุณลุงวรและครอบครัว รวมถึงคุณลุงสมบูรณ์เจ้าของสวนป่า มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ และสำหรับตอนต่อไปเราได้รับเกียรติจากนักวิชาการป่าไม้ ที่ได้ทำการศึกษาวิจัยต้นเทพทาโรจนมีความเชี่ยวชาญ จะพาเราไปพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจน้ำมันหอมระเหยเทพทาโร ผลผลิตที่ได้จากการปลูกต้นเทพทาโร กระบวนการผลิต และรายได้จากการประกอบการ จะน่าสนใจอย่างไร อย่าลืมติดตามกันในตอนต่อไปตอนหน้านะคะ วิธีทำปุ๋ยหมักสูตรลุงวรก็ทำไม่ยากเลย โดยทุกคนสามารถทำใช้เองได้ เพียงแค่นำมูลสัตว์มาตากแดดจนแห้ง แล้วนำไปใช้โดยแบ่งใส่ถุงกรอง ถุงละประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม จากนั้นนำไปแช่ในถังบรรจุน้ำขนาด สองร้อย ลิตร เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็สามารถนำปุ๋ยหมักไปฉีดรดต้นไม้กันได้แล้วค่ะ